วันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ครับผมจะมีการเจอกันระหว่างตำนานมวยไทยสองคนแสนชัยและบัวขาวอ่าอยากให้พูดถึงคู่นี้หน่อยครับผม
คู่นี้ก็แสนชัยกับบัวขาวผมคิดว่าดูให้สนุกนะเพื่อความมันไม่ต้องคิดอะไรมากดูเพื่อความบันเทิงความสนุก
อืม อืมอืม คิดว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบในไฟต์นี้ครับ
ผมคิดว่าพี่บัวขาวน่าจะช้ากว่าพี่แสนชัยนะผม
อืม อืม
ผมผม ก็ผมก็เชียร์ทั้งคู่ครับผมก็อยากดูด้วยแล้วผมต่อยตอนเช้าเสร็จจะไปดู
อ่าโอเค อ่า
ตอนเย็นนะ
โอเคเราต้องได้ตามไปดูด้วยกันแน่นอนเลยคืออย่าง พี่แสนชัยกับพี่บัวขาวเนี่ยเขาถือว่าเป็นตำนานเนาะแบบว่าอายุก็มากแล้วแต่ว่ายังรักษาสภาพร่างกายได้แบบนี้เนี่ยเอ่อคิดว่า อย่างสินสมุทรเนี่ยอยากจะต่อยให้ได้ถึงแบบพี่เขาไหมแบบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนั้นเป็นความฝันสูงสุดนะถ้าเป็นได้แบบนั้นก็คือนักมวยพี่บัวขาวแล้วพี่แสนชัยเป็นไอดอลของทุกคนนะทุกคนก็อยากต่อยได้ถึงระดับนั้นแล้วก็ถึงอายุสี่สิบไม่รู้ว่าจะไหวไหม
อืม อืม <laughs> โอเคแล้วก็อยากอ่าฝากให้ฝากหน่อยว่าแบบหลายๆคนคนไทยเนาะส่วนใหญ่เป็นคนไทยว่าแบบทำไมต้องเอานักมวยไทยสองคนมาต่อยกันด้วยอะไรระดับครูมาต่อยกันด้วยคือส่วนใหญ่จะมีดราม่าเรื่องนี้เนี่ยสำหรับเอ่อที่คนที่เป็นนักมวยอย่างเรานะครับผมอยากอยากเหมือนช่วยบอกหน่อยอธิบายหน่อยว่า มันเป็นอาชีพของเขาอะไรแบบเนี้ยอ่าอยากให้พูดถึงหน่อย
ก็ ผมคิดว่า เขาต่อยให้เราดูก็ดูเพื่อความสนุกนะผมก็ดูเพื่อความสนุกไม่ต้องซีเรียสว่าอะไรคืออะไรก็เขาดูเพื่อความสนุกครับดูความสนุกสนาน
อืม อืม
ไม่ต้องซีเรียสแล้วผมก็ไม่ชอบดูคนไทยกับคนไทยนะแต่ก็แบบเขาต่อยกันเราก็ดูมันก็สนุกนะมันก็เร้าใจไปอีกแบบนึงสนุกไปอีกแบบนึง
อืมโอเคครับ